มาแล้วจ้า เรือพายมาเจ็ดฝีพายเอาแล้วว่าร่องน้ำแดงแม่น้ำเพชรเอ๋ยเพชรน้ำหนึ่งเพชรน้ำหนึ่งจะเป็นหนึ่งได้ไม่ได้ก็ต้องดู สิว่าหนุ่มเมืองแมนหนุ่มเมืองแมนหนุ่มเมืองแมนบอกว่าเที่ยวนี้พายแบบเป็นแมนพายแบบ เอาแล้วต่างคนต่างพายต่างคนต่างพายต่างเธอต่างไปไม่รู้ว่าใครเป็นใครหัวเรือสักเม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 อเอาแล้วหนุ่มเมืองแมนหนุ่มเมืองแมนจะแรงขึ้นมาจะแรงขึ้นมาจะแซงได้หรือไม่ได้
เอาไว้แม่เอ๋ยเพชรน้ำหนึ่งเริ่มมาแดงจะแซงได้หรือเปล่าแม่จ๋าอันตรายอันตรายยังอยู่เพราะว่าต่างคนต่างอัดต่างคนต่างดันต่างคนต่างดึงเพชรน้ำหนึ่งจะแซงมาเพชรน้ำหนึ่งจะแซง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 เข้าเส้นชัย ตับเบอร์
มาแล้วจ้า เรือพายมาเจ็ดฝีพายเอาแล้วว่าร่องน้ำแดงแม่น้ำเพชรเอ๋ยเพชรน้ำหนึ่งเพชรน้ำหนึ่งจะเป็นหนึ่งได้ไม่ได้ก็ต้องดู สิว่าหนุ่มเมืองแมนหนุ่มเมืองแมนหนุ่มเมืองแมนบอกว่าเที่ยวนี้พายแบบเป็นแมนพายแบบ เอาแล้วต่างคนต่างพายต่างคนต่างพายต่างเธอต่างไปไม่รู้ว่าใครเป็นใครหัวเรือสักเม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 อเอาแล้วหนุ่มเมืองแมนหนุ่มเมืองแมนจะแรงขึ้นมาจะแรงขึ้นมาจะแซงได้หรือไม่ได้
เอาไว้แม่เอ๋ยเพชรน้ำหนึ่งเริ่มมาแดงจะแซงได้หรือเปล่าแม่จ๋าอันตรายอันตรายยังอยู่เพราะว่าต่างคนต่างอัดต่างคนต่างดันต่างคนต่างดึงเพชรน้ำหนึ่งจะแซงมาเพชรน้ำหนึ่งจะแซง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 เข้าเส้นชัย ตับเบอร์